คราวนี้ก็มาถึงคิวคุณพี่วันอาทิตย์หรือว่า Sunday นั่นเองนะครับโดยจะแถม jing yuan มานิดนึงตอนแรกผมจะแยก jing yuan ไปทำอีกคลิปหนึ่งมีอะไรให้ทำหยอกๆนะครับมีอะไรไม่มากเท่าไหร่นะครับเลยรวมกับคุณพี่วันอาทิตย์เลยดีกว่าเพราะว่าคุณพี่วันอาทิตย์ของเราเนี่ยจริงๆพวกเราน่าจะเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วตอนนี้นะครับคือใกล้จะไปมากๆผมก็จะกลับมาทำคอนเทนต์ก่อนจะไปเสมอเพราะว่าอะไรทำไม่ทันในตอนแรกนะครับช่วงที่เขาทำกันต้มตามตุ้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 มอะไรเนี่ยไม่อยู่นะครับนั่งเล่นเกมไปเล่นเกมอื่นไปเล่นนิกกี้นะครับงงตัวเองมากดังนั้นก็เลยเป็นว่าอ้าวชดใช้กรรมครับตอนนี้กลับมาพูดถึง Sunday กันดีกว่าก่อนจะไปเนี่ยเชียร์ให้กดไหมยังไงดีนะครับอีกแค่หกวันเจ็ดวันเนี่ยยังไงหรือเปล่าเก็บไว้ดีไหมหล่อจริงนะต้องมีแล้วอะไรเงี้ยมาเชียร์กันนะครับซึ่งนะฮะในคลิปนี้จะพูดถึงอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่านะครับและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะและก็ชิลมากๆด้วยโดย ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้ Honkai Star Rail ก็ได้ Zenless Zone ก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด ยู จี หนึ่งศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ อันดับแรกก็ต้องเกี่ยวกับตัวละครอย่างคุณพี่วันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแบบคร่าวๆนะไม่ได้หยิบมาทั้งดุ้นแล้วนะครับเพราะเรารู้จักกันอย่างดีแล้วนะครับเข้ามาทั้งดุ้นมันจะโหยี่สิบนาทีไม่จบมั้งนะครับโอเคนะครับคุณพี่ Sunday เนี่ยเป็นตัวละครสายสนับสนุนโดยคุณพี่ก็เก่งจริงๆนะครับจากใจนะครับเก่งจริงๆแต่แม้ว่าตอนปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นภาพรวมอะไรมากมายนักนะครับอาจจะเป็นแค่ไม่ไม่กี่ส่วนที่เราพูดถึงคุณพี่ Sunday หรือคุณพี่วันอาทิตย์ได้นะครับอาจจะต้องรอในอนาคตเนี่ยเราจะพูดถึงได้มากขึ้นนะตอนนี้ขอพูดแค่ส่วนหนึ่งเท่าที่เราได้เล่นๆกันนะครับซึ่งคุณพี่วันอาทิตย์ของเรานะครับมีจุดเด่นในเรื่องของการเพิ่มความเสียหาย damage นะครับและการให้ turn พิเศษกับตัวละคร ดี พี เอส ของเรานะแล้วก็ summon เนี่ยโอ้โหจุดเด่นเลยนะครับพุ่งขึ้นมาทะยานขึ้นมานะครับ Lightning Lord ที่เราหลับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องกระตุยนะครับเราไม่ค่อยไปเล่นหรอกนะเล่นแต่ Lightning Lord อะไรเงี้ยหรือเป็นตัวอย่างหมูโทปัสนะครับซึ่งโทปัสเขาก็มีการเล่นของเขาอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่พูดถึงละกันเอาเป็นว่าเราจะโฟกัสไปที่คุณพี่ jing yuan เป็นหลักนะครับหรือด้านในพลของเรานอกจากนี้นะครับเราน่าจะเห็นว่า jing yuan ของเราเนี่ยมักจะโดนอะไรต่างๆนานานะครับอัดเข้าไปนะครับไม่ได้เล่นบ้าง damage ตกต่างๆนานานะครับเขาก็มีในส่วนเรื่องการลบ debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้และหลักๆแล้วนะครับคุณพี่ Sunday เนี่ยเน้นการวนใช้งาน ultimate พอสมควรเลยนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะประหยัดการใช้งานแต้ม skill ได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงการดึงตัวละคร carry ของเราเนี่ยออกมาแล้วก็ช่วยเรื่องของ summon ที่บอกไปนะครับ damage ที่ได้เนี่ยรุนแรงมากขึ้นเกือบสามเท่าเลยทีเดียวนะครับเรามองแค่นี้ก็หูครบครันจังเลย เหมือนใครหรือเปล่าอัปเกรดมาจากใครไหมนะครับแน่นอนว่าอัปเกรดมาจากโบรเนียแล้วก็สปาร์เกิลและความสามารถพิเศษอย่างคุณพี่วันอาทิตย์นะครับก็คือสามารถช่วยจัดการกับ skill point นะครับหรือว่าแต้มทีมเรานั่นแหละได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมี L ทรง แอล ซี ได้กด damage มากขึ้นนะครับแต้มก็บริหารได้ดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนของไลโคนก็ให้แต้มอีกโอ้มันคุ้มนะครับตัวนี้เนี่ยไลโคนน่าจะเป็นโนหนึ่งนะครับน่าจะต้องมีกันแล้วนะครับช่วยการ buff crit rate ให้กับตัวละคร carry ในทีมของเราได้อีกนะครับมีความแตกต่างที่บอกไปนะครับกับเจโบเนียกับน้องสปาร์เกิลของผมนะครับที่ผมอวยมากๆซึ่งตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับไม่ได้เล่นเลย <laughs> นิดนึงนะครับก็คือมีความอัปเกรดมาจาก สอง ตัวนี้อย่างชัดเจนนะครับการ buff และการช่วย skill point เนี่ยถือว่าแทบจะดีกว่าทั้งหมดนะครับการเร่ง action แบบทันทีนะครับซึ่งต่างจากสปาร์เกิลเนี่ยที่เขาอาจจะเล่นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงจำนวน turn การ buff ของพี่ Sunday เนี่ยก็อยู่ได้นานนะครับบางอันก็สอง turn สาม turn นะครับซึ่งมันมากกว่าตัวละคร carry เราอยู่แล้วนะครับที่จะดึงออกมานะครับดังนั้นมีผลนอก turn ในตัวละคร carry เราด้วยนะโดยไม่ต้องกังวลว่าจะกดใช้งานในเวทจังหวะอะไรบ้างนะครับจะหมดจะหายไหมอย่างไรนะครับอยู่กันไปยาวๆนะครับแต่ภาพรวมแล้วคุณพี่ Sunday เนี่ยก็เปรียบคล้ายๆโบเนียกับสปาร์เกิลที่บอกไปเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่อัปเกรดค่อนข้างเยอะต่างพอสมควรนะครับและก็ปลีกสายไปทาง summon ซะส่วนใหญ่เลย กรณีใช้งานในหลายทีมนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มากขึ้น เราก็คิดง่ายๆนะครับกด Sunday มาทำอะไรนะครับโบรเนียกับสปาร์เกิลเคยอยู่ไหนนะครับเราก็พี่ Sunday ไปใส่ได้ประมาณนั้นแหละนะครับหากว่าเราไม่เคยเล่น สอง ตัวนี้เลยนะครับหรือว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับไปเล่นในทีมยอดนิยมนะครับเป็นเบรกเป็นอะไรต่างๆนะครับเราก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ สอง ตัวนี้สักเท่าไหร่นักนะครับคุณอาจจะมองว่าเออ Sunday ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรนี้ก็แล้วแต่กรณีใช้งานนะครับเก่งพร้อมรับมือกับอนาคตมากๆนะครับคล้ายกับว่าคุณพี่ Sunday นะครับทำให้เราเรียนรู้ mechanic แบบใหม่นะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ซึ่งไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบแต่ว่าอาจจะดีขึ้นแย่ลงก็ได้แต่ตัวใหม่เก่งกว่าเสมอถูกไหมมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับมันคงไม่ทำให้มันแย่ลงหรือเปล่านะครับหยอกหยอกหยอกเอาเป็นว่ามีก็ดีขึ้นนะครับ meta สาย summon นะครับดึงซัมมง summon แรงขึ้นทำให้เรา enjoy กับ jing yuan มากขึ้นนะครับนายพลของเราเนี่ยโอ้โหเท่สักทีนะครับเล่นด้วยกันหล่อๆสองตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็ดีมากยิ่งขึ้นเนาะและสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ Toomtam.shop เลยครับมีทั้งเกมจีนแบก Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่สิบบาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้อดีนะครับหรือว่าจุดเด่นหลักๆที่ผม scope มาคร่าวๆนะครับพวกเราได้ดูเป็นแบบเออให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับข้อแรกเลยนะครับเหมาะกับที่ได้ใช้ ดี พี เอส นะครับหลักที่เป็น summon นะครับที่บอกไปก็คือคุณพรีจิงหยวนนะครับหรือว่านัมบี้โทปัสก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่านัมบี้โทปัสเนี่ยอาจจะไม่ได้นิยมขนาดนั้นนะครับจริงๆก็เอาไปเล่นได้ละแต่ว่านัมบี้เนี่ยเขามีของเขาเองนะครับเขาแบบเอ้ยเรามีแล้วอะไม่อยากได้นะครับมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเองแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นดังนั้น choice ตอนนี้เนี่ยมันล็อกที่ตัวเดียวนะครับคือ Lightning Rod ของจิงหยวนนะครับก็ไป way นั้นเลยนะครับก็อาจจะมีตู้คู่กันไงอยู่คู่กันคุณก็กดทั้งคู่นะครับชิวๆไปถ้ามีงบถึงนะครับเอาเป็นว่าเหมาะกับ ดี พี เอส นะครับที่ต้องการให้ summon เร็วขึ้น damage รุนแรงขึ้นต่างๆนะครับซึ่งมันจะเป็น meta ในอนาคตหรือเปล่าเราก็ต้องติดตามนะเพราะว่าตอนนี้ข่าวมาก็โครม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 น่าสนใจกันมากๆเลยนะครับและก็ช่วยเรื่องการบริหารจัดการ skill point ที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจากไลโคน damage เองก็ตามนะครับทีมเราเนี่ยก็จะบริหารจัดการ skill point ได้ดีมากขึ้นอันนี้ผมชอบนะส่วนตัวเพราะว่าพี่แกเนี่ยมีหลายเรื่องจริงๆนะครับหลังๆเราจะเห็นว่าตัวหูตัวทุกวันนี้นะครับเหมือนยำอะไรไม่รู้ยัดเข้ามานะครับมีเยอะจริงๆนะครับเอาจนตกใจอ่ะผมเพิ่งกดมาไม่นานวันนี้ก็แบบโอ้ ขนาดนี้เลยเหรอสมัยนี้อะไรเงี้ยนะครับและในข้อที่สามนะครับใช้งานในทีม hyper carry ได้หลากหลายนะจริงๆเราจะมองว่าอุ้ยเอามาเล่นกับแค่พี่จิงหยวนเหรอระหว่างรอเนี่ยทำได้แค่นี้เหรอก่อนตัวละครใหม่ในอนาคตมาทำได้แค่นี้หรือเปล่าจริงๆก็เป็นเรื่องตัวละคร damage ปกติทั่วไปนะครับพวกเซเล่เนี่ยยังเล่นกันไหมนะครับจิงหลิวนะครับเบรดเบลอทั่วไปนะครับก็ยังมาเล่นได้นะครับก็ใส่เข้าไปปกติทั่วไปนี่แหละยังได้เหมือนกันนะครับเอาว่าโบรเนียกับตัวของสปาร์เกิลเคยอยู่ที่ไหนเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับไปใส่ตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยคือการฟื้นฟูพลังงานให้กับตัว ดี พี เอส ของเราด้วยนะครับเพราะว่า teammate เนี่ยฟื้นฟู energy นะซึ่งช่วย ดี พี เอส teammate ได้ถี่ขึ้นหรือใครนะครับมีอะไรคนช่วยวนติได้ดีมากขึ้นหยิบหัวหัวเข้ามาเพิ่มให้ตัว ดี พี เอส เก่งขึ้นเพิ่ม เอ ที เค มากขึ้นอะไรเงี้ยคนบริหารได้หมดเลยนะเอาจริงๆเนี่ยคุณพี่วันอาทิตย์เนี่ยทำให้ผมมองเห็นมุมมองมากมายมากขึ้นนะครับทำให้ ดี พี เอส ของเราเนี่ยหรือว่าจิงหยวนที่เราอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยเขามีอะไรมาก่อนในอดีตเนี่ยดูดีแบบดูดีเลยนะครับเติมจุดอ่อนได้ดีมากขึ้นทั้ง stat ที่โอ้โหต้องการคีรง cri rate บ้าง balance ตรงนั้นบ้างความเร็วต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหเหนื่อยนะครับสมัยก่อนนี้เหนื่อยจริงๆและก็เรื่องการสามารถลบ debuff นะครับเพิ่ม cri damage ช่วย cri rate ต่างๆนานานะครับโอ้โหมันครบจบในตัวเดียวไปหมดแหละนะครับดังนั้นข้อดี Sunday เราน่าจะมองเห็นโดยภาพรวมก็คือเป็นความสามารถเท่านั้นแหละเอาความสามารถมาเป็นข้อดีนั่นเองแล้วก็ตอบโจทย์ปัจจุบันมากๆแล้วก็รองรับอนาคตด้วยเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับข้อดีนะครับและข้อสังเกตที่เราควรจะทราบไว้บ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียเลยนะผมบอกว่าข้อสังเกตละกันในข้อแรกนะครับไม่เหมาะกับทีมที่เน้นเบรกอยู่แล้วนะครับหรือว่าพวก DoT ต่างๆเราไม่เอาไปเล่นพวกนั้นอยู่แล้วนะครับว่าเขาก็มีความสามารถชัดเจนเห็นได้ชัดเจนนะครับดังนั้นใครที่กดมาเนี่ยอาจจะไม่ทำประโยชน์ให้คุณในดีด้านนี้เผื่อใครนะครับที่มีดีแบบอุ้ยเน้นไปทางเบรกเลยไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้นะไม่สนใจ summon นะครับไม่ต้องการตัว ดี พี เอส อื่นๆนะครับเล่นเบรกอย่างเดียวเล่น DoT อย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ย Sunday ก็อาจจะไม่ได้บอกไม่ได้ช่วยอะไรคุณนะครับไม่ได้ช่วยดีคุณแบบว่าอู้กดมาแล้วดูดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับถ้าใครที่ไปจุดนี้นะแล้วก็คุณพี่วันอาทิตย์ของเรานะครับก็ค่อนข้างพึ่งพาในส่วนของ stat กันพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะนิดไรคนมากๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตามมีความจำเป็นอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากเขาช่วยทั้งแต้มนะครับทั้งเรื่องอะไรต่างๆนะครับในนั้นเนี่ยมันดีมากๆนะครับการที่เราวนได้ทุกสาม turn นะครับดังนั้นถ้าเรามีงบกดนะครับใครยังไม่ได้ แอล ซี ในช่วงนี้เนี่ยอยากให้ผลักผลักมือพลั้งมือไปกดกันหน่อยนะครับ skill point ก็ทำได้ดีมากนะครับการ buff ต่างๆนะครับดังนั้นก็จำเป็นนะผมว่าจำเป็นพอสมควรเลยนะครับและ Sunday นะครับต้องการ stat crit damage ที่สูงนะครับแล้วก็ เอส พี ดี ที่เหมาะสมนะครับเพื่อ sync กับตัวละครในเพจเราได้อย่างดีเพราะว่าถ้าเกิดเราทำสูงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหานะครับดังนั้นก็พยายามทำให้เหมาะสมนะครับแล้วก็เน้น stat ที่เขาต้องการด้วยละกันนะแล้วข้อที่สามข้อสุดท้ายละนะครับนิดหน่อยเลยนะครับเขาสามารถใช้งานแบบเจาะจงอันนี้ก็คือจะประมาณว่าเขาค่อนข้าง fix ระดับหนึ่งเพราะว่าเราน่าจะเห็นข้อแรกที่บอกว่าเบรก DoT นะครับเป็นทีมที่อาจจะนิยมในช่วงนี้นิยมแหละไม่อาจแหละนิยมในช่วงนี้นะครับเป็นเบรกเลยนะครับดังนั้นความสามารถในการใช้งานแบบเจาะจงก็คือเขามุ่งนะครับไปทาง summon ซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่า skill นะครับ buff summon สูงนะถ้าเกิดเอาตัวละครธรรมดาอาจจะประมาณสองเท่าเท่ากว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้า summon นี่ไปเกือบสามเท่าเลยนะครับสองเท่ากว่าสามเท่าเลยซึ่งมันทำให้โอ้โห Lightning Lord นี่คือตึ้มลงมานะครับแม้ผมจะปั้น Lightning Lord ไม่ได้ <laughs> ปั้นได้กากมากตัวละครที่ของแบบ damage มันยังมีให้อะทุกคนคิดดูดิมันช่วยให้แบบเห็นความแตกต่างได้ระดับหนึ่งเลยนะครับคือแบบสองเท่าก็คุ้มแล้วนะครับในนั้นมันก็จะมุ่งไปทางนั้นมากกว่า แล้วก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในทุกสถานการณ์นะครับเวลาเราจะมีตัวบางตัวในช่วงที่คาบเกี่ยวมาหรือตัวเก่าๆในอนาคตที่ไม่ได้มุ่งทางนี้เนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีประโยชน์ในการใช้งานพี่ Sunday เลยนะครับเพราะมันก็มาแทน Sparkle โบรเนียที่บอกนะครับไม่เรียกว่าแทนกันซะหมดแต่ว่าเป็นการอัปเกรดตัวเองขึ้นมาแล้วก็ใช้งานที่แตกต่างมากขึ้นนะครับเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะและก็เรื่องของพี่ jing yuan นิดหน่อยนะครับที่เราอาจจะรู้กันนานละอันนี้เผื่อไว้เผื่อใครแบบไม่เคยทราบมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับคือจะไปทำคลิปแยกก็ยังไงอยู่เออแยกอะไรกันสองตัวนี้มีอะไรให้ต้องแยกกันขนาดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องเก่าๆในอดีตนะครับเนาะก็คือเรื่องของ ซี ซี ต่างๆในเวลาแบบโดน ซี ซี นะครับ Lightning Rod ก็จะไม่เคลื่อนไหวนะครับไม่หายไปเลยนะครับหลับนะครับหลับไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบอ้าวกูโดน ซี ซี แบบ Lightning กูไปเลยอะไรเงี้ยดังนั้นตัวของ Sunday นะครับก็เข้ามาช่วยกลบจุดอ่อนนะครับการล้างที่วง debuff อะไรต่างๆนะครับให้ตรงนี้ด้วยคือเขามีครบอ่ะเขามีครบเอาง่ายๆเขามีครบนะครับเขาช่วยเรื่องพวกนี้ได้ damage ของ jing yuan นะครับส่วนตัวไม่สูงเท่า ดี พี เอส ตัวอื่นอันนี้พวกเราจะทราบนะครับคือเขาไม่ค่อยแรงจากตัวเองขนาดนั้นอ่ะเขาพึ่งตัว buff พอสมควรนะใช้คำว่าพอสมควรนะไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มีอะไรเลยไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้โอ้โหตัวเดียวโดดๆดูสูงแบบพุ่งกระจายปี๊ดขนาดนั้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็มาช่วยนะครับคุณพี่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็การบิว jing yuan ในอดีตนะครับพึ่งพาค่าสนะที่สูงเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น cri rate cri damage สมดุลนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อสองต้องสวยนะครับ speed ที่เหมาะสมนะครับเออเพื่อให้ Lightning Rod ทำงานได้ดีต่างๆเนี่ยโอ้คิก็ช่วยอะไรก็ช่วยนะครับดังนั้น Sunday มาประกบหลังอีกแล้วนะครับประกบหลังอีกแล้วดึง Lightning Rod ให้แรงขึ้นถึงสามเท่าอีกโอ้โหจบนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยมากันเลยนะครับส่วนที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับใกล้จะไปแล้วอย่างไงดีนะครับแน่นอนว่าพูดก่อนใครที่กด Sunday มาแล้วตอนนี้ก่อนจะไปไปกดอะไรโคนนะครับถ้ายังมีงบอยู่นะครับไปอะไรโคนมาเลยเออโอเคเอาแค่นี้อันนี้พูดเกินก่อนโอเคมาในส่วนกฎนะครับกฎดีไหมนะครับก่อนจะไปในกฎดีหรือเปล่านะครับอันดับแรกคุณต้องมีเหตุผลในใจก่อนประมาณสามข้อนะครับข้อแรกเนี่ยคือคุณนะครับใช้ jing yuan คุณรัก jing yuan คุณต้องการตัวละคร summon ต้องการทำให้ตัว summon ทั้งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ที่มีอยู่นะครับแค่ตัวเดียวที่แบบเออมองเรื่องนี้เลยนะครับอาจจะไม่นับพวกตัวของลิงซ่ากับตัวปาร์แล้วกันนะอันนั้นเขามีของเขานะครับมองแค่ jing yuan ในตอนนี้ก่อนคุณอยากให้ jing yuan เก่งขึ้นไหมเอามาประกบหลัง jing yuan ไหมนะครับถ้าสนใจเนี่ยกดนะครับหรือว่าคุณกำลังรอ meta ตัวละคร summon ในอนาคตที่แบบเขาโครมโครมกันมาเนี่ยคุณสนใจไหมเดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนไม่ได้มีตัวที่ต้องการรีบปรับ ไอ ดี ในตอนนี้เนี่ยมีอาเครอนแบกอเวนเจอรุงจูรีนอะไรต่างๆเล่นของคุณละมีทีมเบรกดีๆของคุณละก็กด Sunday เข้ามาได้นะครับมาเก็บไว้หล่อๆเนาะหรือก็สองนะครับต้องการตัวละคร support ที่สามารถโอ้โหความสามารถเยอะแยะใช้คำนี้ดีกว่าว่าต้องการตัวละครประสานที่มีความสามารถเยอะแยะนะครับฟื้นฟู turn พิเศษนะครับแต่ง skill นะครับ buff crit rate ต่างๆโอ้เยอะแยะนะครับดังนั้นคุณอยากได้อะไรที่มันแบบมีความหลากหลายมากขึ้นเนี่ยเป็นแบบโอ้โหตัวแบบตัวใหม่นะครับความหล่อความใหม่นะครับคุณก็สามารถที่จะลุยได้เหมือนกันนะเป็นผลง่ายๆเนาะเป็นตัวละคร support ที่มี mechanic ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับและข้อที่สามนะครับก็ไม่ได้มีอะไรต่างมากมายนะครับต้องการตัวละครประสานนะที่ใช้งานได้หลากหลายในทีม ดี พี เอส นะครับที่ต้องการอัปเกรดจากโบรเนียและก็สปาร์เกิลคุณอาจจะไปเล่นกับจิงหลิวเก่าๆนะครับเบรดดี้เก่าๆนะครับหรือตัวละครอื่นๆที่แบบว่าเป็น ดี พี เอส ที่คุณเนี่ยอาจจะอยากให้เขาเก่งขึ้นเป็นสปาร์เกิลเวอร์ชันอัปเกรดโบรเนียเวอร์ชันอัปเกรดนะครับคุณก็สามารถทำได้แต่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 ณปัจจุบันตอนนี้นะครับคุณพี่วันอาทิตย์ของเราอาจจะยังไม่ได้โชว์ความสามารถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบปึ้มนะครับในทีมต่างๆได้ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับตัวละครที่เราต้องรอต้องเจอต้องพบนะครับมันอาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะตอนนี้มันมีอยู่แค่นี้คุณก็ทำให้เขาเล่นได้ดีแค่นี้ก่อนดังนั้นมันก็จะไปสู่ผลเราอาจจะข้ามไปก่อนดีไหมซึ่งผลก็คือคุณเน้นทีมเบรกหรือ DoT ของคุณในดีแล้วอาจจะเล่นคาก้าจะเล่นฟลายเออร์ฟลายมีแรปป้าแล้วอะไรต่างๆเนี่ยคุณแบบอาจจะไหวพวกนี้ละก็สามารถที่จะรอดูอนาคตไปกดตอน rerun ก็ได้นะครับหรือว่ามีตัวละครประสานเช่นโรเนียสปาร์เกิลเพียงพอละไม่ต้องการอะไรมากมายแค่สองตัวนี้อัปเกรดได้ดีได้ดีละนะครับหรือว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมายหรือเหตุผลที่สำคัญก็คือเรากดตอน rerun ที่บอกไปก็ยังไม่สายเรารอดูก่อนว่าอนาคตเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงบ้างมีตัวละคร summon ยังไงนะครับแต่คุณก็ต้องบริหารจัดการเพชรให้ดีนะถ้าว่าคุณจะไปกดช่วงนั้นเพราะตัวละครเขาก็มาใหม่อีกไงคุณก็อยากจะได้อีกนะครับ Sunday ก็จะเอาตัวใหม่ก็จะเอาดังนั้นก็ลองมองตัวเองว่าอย่างไงดีนะครับอย่างไงดีพอยมันดีทั้งคู่แหละนะครับแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยจะเลือกแบบไหนถ้าคุณต้องการตอนนี้ก็กดเลยนะครับกดเลยก็กดไลค์โคนด้วยนะครับแวะมาหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวขอดูท่าทีก่อนเป็นไงบ้างนะครับก็ไม่ได้อวย Sunday ขนาดนั้นเดี๋ยวขอดูก่อนดังนั้นอีกเจ็ดวันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับปล่อยจอยปล่อยใจนะครับไปรอดูอนาคตกันได้เลยเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้สรุปเลยนะครับ Sunday เป็นตัวละครประสานที่เก่งมากนะส่วนตัวผมนะครับความสามารถเขาเยอะด้วยแหละนะครับค่อนข้างที่จะเยอะอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าก็มี mechanic มุ่งนะครับไปทาง summon เป็นหลักนะเพราะพูดมุ่งแล้วดูแปลกๆเนาะเอาว่าโดดเด่นนะครับไปทาง summon เป็นหลักเพราะเขาช่วย summon แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆนะครับแล้วยัง buff ตัวละคร เบสเก่าๆได้อีกนะดังนั้นก็ไม่ถึงขั้นว่าไปตอบโจทย์อนาคตอย่างเดียวตัวอดีตก็ยังเล่นได้นะครับแต่ว่าใครที่มีอะไรมากพอแล้วไม่ต้องสนใจอะไรพวกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับคุณก็พักๆ Sunday ไปได้นะครับเขาก็ไม่ได้เป็นตัวที่แบบ recommendation ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขามีความสามารถที่น่าสนใจที่บอกไปเลยนะครับใครที่ต้องการของใหม่ๆชอบอะไรใหม่ๆเอออยากลองของอยากวัดใจอยากเสี่ยงดวงดูก็กดได้นะครับ Sunday ก็ยังคงเหลือให้คุณกดอยู่นะครับมีแล้วกดไลค์โคนนะครับยังไม่มีก็ลองชั่งน้ำหนักว่าอยากได้ใครอยู่ไหมยังไงนะครับก็เอาประมาณนี้ละกันเอาว่าขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวิวไหนที่เสริมก็ได้ก็เสริมนะอันนี้เขาเรื่องส่วนตัวของผมคืออาจจะมองเหมือนว่ามาอวยแต่ Sunday คือเราทำคลิปมันก็ต้องทำเป็นเชิงบวกให้กูมานั่งด่า Sunday มันก็คงไม่ได้ถูกไหมฮะเออเราก็คงชอบในส่วนที่เราชอบแล้วก็มาพูดในส่วนที่ชอบไงส่วนที่เรารู้สึกว่าเออมันยังมีติดใจเราก็มาพูดในส่วนที่ใจดังนั้นใครรู้สึกอย่างไรเม้นจอยๆคุยกันและให้เกียรติกันด้วยดังนั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเลย